ครับ สวัสดีครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมา อัปเดตสูตรนะครับของเว็บ Jetsadabet นะครับว่า ตอนที่เขาปิดตัวไปเนี่ยแล้วก็เปิดตัวมาใหม่เนี่ยเว็บ ผลรางวัลเนี่ยมัน ไปทางไหน บ้างนะครับ ผมก็ใช้เวลาศึกษานะครับ สองสาม วัน นะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าสูตรที่ผมทำมาใหม่เนี่ย จะเป็นยังไง นะครับ ลองดูนะครับ ลองดูไม่ต้องเล่นเยอะนะครับ เล่นแค่แบบไม่กี่รอบพอนะครับ อ่ะ เรามาดู สูตรนะครับ นี่คือสูตรนะครับ มีตารางทบให้ด้วยนะครับ ถ้าทุนน้อยเนี่ยแนะนำให้เล่นตัวละสามบาทนะครับ เล่นตามตารางผมนะครับกำไรสุทธิจะอยู่ที่ร้อยรอบละหนึ่งร้อยนะครับ รอบละหนึ่งร้อย นะ ก็มาดูกัน นะครับ เดี๋ยวถ้าคนแอดแอดมานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งสูตรนี้ให้เลย นะครับ ก็ กดผลรางวัลที่นี่นะครับ กดดูผลรางวัลนะครับ เพื่อที่จะเอามาวางนะ เพื่อที่จะเอามาวาง ในโทรศัพท์ก็ก็เล่นได้นะ ก็เล่นได้ นะครับ อ่ะ อันนี้เป็น มันจะลิงก์มาหน้านี้ นะครับ มันจะลิงก์มาหน้านี้ มันจะไม่ใช่ใช่หน้าแทงหวยของเว็บเจษฎา อันนี้เป็นผลรางวัลของเว็บเจดนะ อันนี้เป็นผลรางวัลของเว็บเจดนะครับ นี่เป็น เป็นเว็บของเอเย่นของ Jetsadabet ให้ Copy นะครับ ตั้งแต่คำว่าจับยี่กี่นะครับ รอบไม่ต้องไปเอานะ เอาเนี่ยจับยี่กี่จนมาถึงรอบล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ Copy ครับ ในโทรศัพท์ก็ใช้ได้นะ แล้วก็มาวางนะครับ ตรงเนี่ย ข้างล่างเนี่ยนะครับ แล้วก็วาง อ่ะ มันก็จะตรงพอดี สีแดงก็คือหลุดนะครับ สีเขียวก็คือเข้านะครับ ก่อนจะเล่นนะครับ เรามาดูว่าฝั่งไหน อันนี้เป็นสูตรปักนะ สูตรปักห้าสิบตัว ก่อนจะเล่นเรามาดูก่อนว่าฝั่งไหนเนี่ยมันมันเขียวเยอะ นะครับ ดูเปอร์เซ็นต์ก็ได้ นะครับ เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบล่างนะครับ ก็คือสิบล่างนะครับ เขียวเยอะมากนะครับ หลุดสูงสุดสองตาติดนะครับ หลุดสูงสุดสองตาติด รอบรอบล่าสุดเนี่ยมันมันจะแดงก่อนนะ มัน มันจะแดงก่อน แดงไว้ก่อน นะครับ อืมสิบบนเนี่ยคือเละมากนะครับ แล้วก็อันอื่นก็โอเคพอไปได้นะครับ แต่ว่า เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งไหนเขียวเยอะก็เล่นฝั่งนั้นนะครับสิบล่างนะครับก็คือ เยอะมากนะครับ แดงเยอะมาก นะครับ แดงเยอะมาก ที่มีเจ็ดตัวเดียวนี่มันเป็น ศูนย์เจ็ด นะครับ มันเป็นศูนย์เจ็ด อ่ะเดี๋ยวผม ตั้งค่านะครับ อืม อืม ไม่เป็นไร อ่า มันเป็นศูนย์เจ็ด อืม อ่า ศูนย์เจ็ด แสดงว่าเข้า แสดงว่าเข้านะครับ ก็คือสิบล่างใช่ไหมอ่า สิบล่าง ศูนย์เจ็ด มีศูนย์ใช่ไหมครับ อ่า โอเค แสดงว่าเข้า นะครับ อืม เห็นไหม คือสูตรที่ผมทำมาเนี่ย สูตรปักนะครับ จะเดินดีมาก โอกาสทบเนี่ย ทบแล้วก็เข้านะฮะ หลุดสองตาติด ทบรวมทุนอยู่แล้วเนี่ย หกร้อย นะครับ ทบตัวที่สอง เก้าบาทเองนะครับ ทบมาก็ได้กำไร สองร้อย ก็คือรอบที่หลุดไปกับรอบปัจจุบันนะครับ ฉะนั้นแล้วทุกการแทงเนี่ยเราจะได้กำไร หนึ่งร้อย บาทนะครับ เห็นไหม หลุดแค่นี้ หลุดสามตาติด เอาไม่ใช่ อันเนี้ย อืม สิบล่างนะครับ หลุดแค่สองตาติดนะครับ สองตาติดนะครับ หลุดมาก็ทบ ทบได้นะครับ ทุนน้อยก็สามารถทบได้ น้อยในที่นี้หมายถึงว่าหลักพันขึ้นนะ อืม ถ้าแบบทุนหลักร้อยเงี้ยไม่ต้องไปเล่นหรอก มัน มันเสียหมดนะครับ อย่างน้อยๆในการลงทุนเนี่ยมันต้องแบบมีทุนเพื่อจะเอาไปปั่น ปั่นเอาเงินนะครับ วันละห้าร้อย วันละพันเนี่ย ชิลมากนะครับ ชิลมาก ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งสูตรให้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งสูตรให้นะครับ อันนี้เป็นของเว็บเจดนะ เป็นของเว็บ Jetsadabet ที่มันเปิดตัวมาใหม่นะครับ ที่เปิดตัวมาใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวรอบที่ สามสิบแปด เดี๋ยวผมจะลองแทงดู ผมจะแทง สิบ ล่างให้ดูนะครับ และลองแทง สิบ ล่างให้ดู อ่ะ นี่เป็นโปรโมชั่นของเอเย่นนี้นะครับ เติมเข้ามาก็จะได้รับเครดิตฟรีด้วยนะครับ ก็ลองสมัครดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์สมัครไว้ข้างล่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแทงหัวแล้วกัน มีอยู่ เจ็ดร้อย บาท อันนี้เป็นเครดิตฟรีที่ ที่เว็บให้มานะครับ จับยี่กี่ รอบที่ สามสิบแปด ป่ะ อ่า สามสิบแปด นะครับ รอบที่ สามสิบแปด เนี่ย วิธีการดูนะครับ ที่จะเอาไปแทง รอบที่ สามสิบแปด มันยังไม่ออกใช่ไหม รอผล ก็คือเราจะเอาตัวเนี้ย เลขแดงๆเนี่ย ที่มันโชว์เนี่ย มาเล่นนะครับ มาจิ้มนะครับ สิบ ล่างก็คือ เอ่อ รูดหน้า สองตัวล่างนะครับ อ่ะ ก็คือมัน มันแดงเยอะ เอ้ย เขียวเยอะใช่ไหม ผมก็จะเล่นเลย สิบ ล่างนะครับ อ่ะ สิบ ล่างนะครับ รอบที่ สามสิบแปด นะ ผมก็จะเล่น สิบ ล่างนะครับ อ่ะ สองตัวล่างนะครับ รูดหน้านะครับ อ่าเล่นตัวละสามบาทนะครับเล่นตัวละสามบาทแล้วจะได้กำไรหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าแทงไปเลย นะครับ อืมแทงเรียบร้อยนะครับ ดูโพย อ่ะ โอเค เดี๋ยว รออีก เท่าไหร่อ่ะ รออีกสี่นาทีเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับอีกสี่นาทีนะเดี๋ยวเรามาดูผลกัน นะครับ อ่ะโอเค ปิดรับแทงเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูผลกัน ว่ารอบที่สามสิบแปดที่เราแทงไปเมื่อกี้เนี่ย จะถูกไหม นะครับอ่ะเหลืออีกหนึ่งนาที รอดูไปด้วยกันนะครับ เนี่ยรอบที่สามสิบแปดเราแทงนะครับสิบล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกัน เดี๋ยวเรามาดูผลรางวัล ไปพร้อมๆกัน นะครับลองดูถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับหาผมเดี๋ยวผมส่งสูตรให้นะครับในโทรศัพท์ก็สามารถเล่นได้นะ แต่ว่ามันเป็น Excel นะครับมันเป็น Excel เราต้องโหลดโหลดโปรแกรม Excel ในมือถือมาติดตั้งก่อน นะครับ โหลดโปรแกรม Excel ในมือถือมาติดตั้งก่อนถึงจะ เอ่อ ถึงจะเปิดได้เนาะถึงจะเปิดได้ นะครับ ก็ไม่ยากนะครับทำตามที่ผมเนี่ยกดผลรางวัลที่นี่มันมันมันผลรางวัลเว็บเจดกับ กับตัวอันนี้มันมันมันจะไม่ มันมันเข้ากันไม่ได้อะมันต้องไปเอาผลรางวัลอีก อีกเอเย่นหนึ่ง นะครับแต่ว่าเว็บเป็นผลรางวัลของเว็บเจนี่แหละ นะครับอ่ะ อีกสิบแปดวิ เรามาดูกันเรามาดูกัน ว่าสูตรของผมเนี่ยจะ ใช้ได้ไหม นะครับจะใช้ได้ไหม อืมซึ่ง เนี่ยเขียวเยอะมากเลย นะครับสถิติหลุดน้อยมากสิบล่างคือ มันจะไม่ฟิกนะครับ บางวันเนี่ยหน่วยบนเข้าบ้างสิบบนเข้าบ้างอะไรเงี้ยมันมันแล้วแต่วันนะครับมันแล้วแต่วันแต่ว่าผมก็ทำแบบป้องกันไว้แบบ ทั้งสี่ตัวเลย นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยของวันนี้เนี่ย วันที่สิบแปดมีนานะครับก็คือผลรางวัลเนี่ยมันมันเดินดีมากก็คือสิบล่างนะครับ เรามาดูกันอ่ะโอเค ดูกันนี่นะครับคือ รอบที่สามสิบแปดนะรอบที่สามสิบแปดก็คือเราเล่นสิบล่างไปเมื่อกี้เนี่ย โอเค รอแป๊บหนึ่ง รอมามันประมวลผลก่อน แป๊บหนึ่ง ใกล้ละใกล้ละ อ่ะน่าจะน่าจะประมวลผลเรียบร้อยละ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สิบล่างอ่า นะครับเข้านะครับรอบนี้ ก็คือ เมื่อผลรางวัลมันออกมาแล้วนะครับแล้วก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องก๊อปแล้วนะครับไม่ต้องก๊อปแล้ว นะครับเราสามารถพิมพ์ได้เลยก็คือ แปดห้าเก้าสองห้านะครับ แปดห้าเก้า สองห้านะครับ ปึ๊บอ่ะเขียวอีกแล้วเห็นไหม นะครับก็คือมีสองใช่ไหม